สวัสดีครับนี่ครับส่งงานในนิสสันเทอร่าอีกแล้วนะครับ เป็น นิสสันเทอร่าคันนี้นะครับ เข้ามาเปลี่ยนโช้คฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ก่อนที่จะอาการหนักกว่าเดิม เปลี่ยนแล้วนะครับของ Doctor Door เปิดด้วยรีโมทครับ กด unlock สามครั้ง ฝาท้ายเปิดขึ้นให้แบบนี้นะครับ กดปิดก็เช่นกัน unlock สามครั้งครับ กดเป็นจังหวะนะครับ อย่ากดรัว ปิดแบบ soft close นะครับ ปิดนุ่มปิดเงียบ แตกต่างจากของเดิมที่แถมมา ไม่กระแทกลงไปนะครับ สวิตช์เดิมจากปุ่มกดนะครับ กดปุ๊บ ฝาท้ายเปิดขึ้น ถอยหลังหลบมานิดนึงนะครับ ระยะกว้าง เปลี่ยนยกชุดนะครับ โช้คชุดใหม่กรชุดใหม่ ฝาปิดสายไฟชุดใหม่ กล่อง control ชุดใหม่หมดเลยนะครับ ก็ในส่วนของเซ็นเซอร์เท้าตัดออกไปนะครับ นี่ปิดเงียบมากนะฮะ สวิตช์ภายในรถนะครับ อยู่ทางด้านขวาตำแหน่งเดิม ก็เป็นสวิตช์แบบ ถ้าเราแบบนี้นะครับ ไฟมันจะตัดเอง แต่ถ้าเรากดปุ่มจะมีไฟติดขึ้นมานะครับ กดค้าง อ่ะ ไฟไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมไปดูก่อนปึ๊บสวิตช์ภายในรถนะครับ ก็ตำแหน่งเดิมกดค้างครับ ก็คือเป็น safety นะฮะ ถ้าไม่กดค้างมันไม่ทำงานนะครับ แบบนี้ ก็สนใจติดตั้งนะครับ กรณีที่ลูกค้าใช้นิสสันเทอร่าและฝาท้ายมีปัญหาติดต่อนายเอกครับครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories นะครับขอบคุณลูกค้ามากครับ เดินทางมาจากสมุทรปราการนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยกลับบ้านนะครับ การติดตั้งไม่มีการตัดต่อสายนะครับรื้อชุดเดิมออกไปก็ใส่ชุดใหม่เข้าไปนะครับ รถรุ่นอื่นๆก็สามารถติดตั้งได้นะครับ ทั้ง e v e r o Isuzu Mu X Fortuner นะครับ หรือรถรุ่นอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ